วันนี้ที่จะพามาชมรถ สี่ รุ่นนะครับ ที่น่าสนใจในแคมเปญ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ C สาม ห้าศูนย์ E A M G Dynamic รุ่น Night Edition นะครับ ราคา สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สี่แสน บาท อันที่ สอง นะครับ E สาม ห้าศูนย์ E A M G Dynamic นะราคา สี่ล้านแปดหมื่น บาท ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาท และ สาม นะครับ E สาม ห้าศูนย์ E Exclusive นะราคาอยู่ที่ สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ส่วนลดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สี่ รุ่นสุดท้ายนะครับ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ E A M G Dynamic ราคาอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้มีส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท และเงื่อนไขสุดพิเศษนะครับ ที่ลูกค้าดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์จ่าย beginning งวดแรกครับ ได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าสามารถผ่อนระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีได้ สาม คือลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่า เอ็ม บี แอล ที นะ เอช พี Loyalty นะประกันภัยชั้นหนึ่งเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนะครับ ยกเว้น E สาม ห้าศูนย์ Exclusive หรือถ้าเป็นเลือกแบบ Special Loyalty ก็สามารถซับดาวน์ได้อีก ห้าหมื่น บาทนะครับ โดยระยะเวลาในการผ่อนคือ ห้า ปี และสุดพิเศษลูกค้าจะได้รับกล้องบันทึกหน้ารถพร้อมค่าติดตั้งสำหรับงาน Motor Expo หรือใครที่ไม่สะดวกนะครับ มาเจอที่โชว์รูม เบนซ์ บี เค Auto House กาญจนาภิเษกนะครับ ติดต่อ K รถเบนซ์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย